ของการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างครับทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดงานมหกรรมสุขภาพเมืองเชียงใหม่ 2568 เป็นการส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางการแพทย์และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการเปิดงานมหกรรมสุขภาพเมืองเชียงใหม่ 2568 Health Charming Chiang Mai 2025 ซึ่งนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธนินนิตลีรพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับและองค์กรพันธมิตรด้านสาธารณสุข จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-14 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ให้มีความมั่นคงปลอดภัยในด้านสุขภาพครอบคลุมทุกมิติ ทั้งด้านร่างกายจิตใจและสังคม ตลอดจนเป็นการยกระดับความรู้ด้านสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนใส่ใจสุขภาพเชิงรุก ภายหลังมีการถ่ายโอนภารกิจด้านการส่งเสริมสุขภาพสู่ท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง และนำสู่การพัฒนาระบบสุขภาพในจังหวัดเชียงใหม่
ภายในงานค่ะมีการให้บริการตรวจสุขภาพจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขา อาทิการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ และความแข็งของหลอดเลือดแดง การตรวจสุขภาพเบื้องต้น ตรวจระดับน้ำตาลในเลือด มวลร่างกาย การตรวจสายตาด้วยเครื่องอัตโนมัติ และการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต นอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการออกบูธแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งให้บริการฟรีตลอดทั้งวันค่ะ